สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้โบมี หก เคล็ดลับเลือกกรอบแว่นสำหรับเลนส์ progressive มาฝากค่ะ มาเริ่มข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ แว่นจะต้องมีแป้นจมูกค่ะ เพราะว่าการที่มีแป้นจมูกนะคะ จะทำให้ปรับแต่งทรงง่าย และเวลาใส่จะได้ไม่ต้องเงยศีรษะเพื่อที่จะมองใกล้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ กรอบจะต้องไม่ใหญ่จนเกินไปหรือ oversize เพราะว่าจะทำให้มุมมองด้านข้างวูบวาบมากขึ้นค่ะ และข้อที่สามนะคะ กรอบแว่นจะต้องไม่เล็กเกินไป คือจะต้องมีความสูงของกรอบแว่นไม่น้อยกว่า สามสิบ มิล ถ้าเราเลือกกรอบที่เล็กนะคะ มุมมองระยะใกล้ก็จะไม่ค่อยดีค่ะ ข้อที่สี่นะคะ กรอบแว่นจะต้องกระชับค่ะ ใส่แล้วไม่เลื่อนลง วิธีการดูนะคะว่าแว่นเรากระชับหรือไม่ ให้เราลองใส่แล้วก้มหน้าดูค่ะ ถ้าแว่นเลื่อนหลุดลง แปลว่าแว่นเราไม่กระชับนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ กรอบจะต้องมีน้ำหนักเบา เพราะว่าเราจะต้องใส่ทั้งวัน ถ้าเราเลือกกรอบที่หนัก แว่นก็จะกดตรงจมูกเราได้ค่ะ ส่วนข้อที่หกนะคะ ข้อสุดท้าย ไม่ควรเลือกกรอบที่โค้งเกินไป เพราะจะทำให้ปรับแต่งทรงยาก และเจอภาพวูบวาบด้านข้างเยอะนั่นเองค่ะ หรือท่านใดสนใจนะคะ ที่จะปรึกษาเกี่ยวกับการเลือกกรอบแว่น progressive และการเลือกเลนส์ progressive สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ร้านแว่นอินเตอร์เพชรเกษม ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ได้เลยนะคะ